วิธีการรักษานะครับก็จะมีหลายวิธี วิธีที่หมอเลือกใช้เป็นวิธีที่ปลอดภัย แล้วก็เจ็บน้อยก็คือใช้วิธีจี้เย็น ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกที่บรรจุไนโตรเจนเหลวนะครับความเย็นติดลบ 196 องศาเนี่ยใช้ความเย็นในการทำลายเนื้อหูดแล้วมันก็จะทำให้ผิวหนังพองขึ้นมาแล้วก็จะหลุดออกไป บางคนอาจจะวิธีจี้ไฟฟ้าหรือเลเซอร์ หรือตัดออกคือการตัดออกมันก็เป็นวิธีหนึ่งได้ ซึ่งมันก็เจ็บแล้วก็เรียกว่าต้องมีการดูแลแผลจี้ไฟฟ้ากับเลเซอร์ได้ทำให้เกิดเป็นแผลได้ แต่ว่ามันจะมีพวกควันมันจะมีละอองของเชื้อหูดเนี่ยระเหยออกไปในอากาศได้หมอก็ไม่ค่อยใช้วิธีนั้น มันจะไม่ค่อยปลอดภัยกับบุคลากรทางการแพทย์เรามาดูวิธีจี้เย็นกันดีกว่านะครับอันนี้จากหูดเราก็จะมีลิควิดไนโตรเจนหรือไนโตรเจนเหลวที่บรรจุอยู่นะครับก็จะพ่นออกมาเป็นไออย่างนี้ เนี่ยก็จะขาวอย่างนี้ขึ้นมาเย็นนะครับความเย็นเจ็บหน่อยหนึ่งนะครับมันจะจี๊ดๆนะ มันก็จะทำให้เกิดพองแล้วก็ตุ่มหูดอันนี้ก็จะหลุดออกจากผิวหนังไป วิธีเร็วแผลก็ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ไม่มีแผลมันไม่ทำให้เกิดแผลเราก็ไม่ต้องทายาอะไรเลยใช้ชีวิตได้ตามปกติมันง่ายในการใช้ชีวิต ยิ่งถ้าคนมีหูดหลายๆเม็ดมีบางคนเป็น10 เม็ด20 30 เม็ดเนี่ยจะมาจี้ไฟฟ้าหรือเลเซอร์ก็จะยากเราก็จะใช้การจี้เย็นนี้นะครับดี ที่สุด แหลมๆจี๊ดเหมือนเราจับน้ำแข็งเย็นๆนะครับ ความเจ็บก็ประมาณนั้นแล้วแป๊บเดียวก็หาย5 วิ 10 วิ เย็นจนเป็นน้ำแข็งเกาะเนี่ยครับเป็นเกล็ดหิมะ